เป็นไทรอยด์ต้องกินยาตลอดชีวิตจริงไหม มาฟังคำตอบในคลิปนี้เลยค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังคลิปนะคะหนึ่งฝากกดติดตาม กดใจ กด save ไว้ก่อนค่ะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลที่มีประโยชน์นะคะ การกินยาตลอดชีวิตของผู้ป่วยโรคไทรอยด์นะคะ ขึ้นอยู่กับประเภทของโรคและสาเหตุของการเกิดโรคไทรอยด์ค่ะ ซึ่งแบ่งได้เป็น สอง กลุ่มหลักๆ ค่ะ ดังนี้ ข้อ หนึ่ง ค่ะ ไฮโปไทรอยด์หรือไทรอยด์ทำงานต่ำ กรณีที่ต้องกินยาตลอดชีวิต หากเป็นไฮโปไทรอยด์จากฮาชิโมโตะซึ่งเป็นโรคภูมิคุ้มกันทำลายต่อมไทรอยด์ ต่อมไทรอยด์ค่ะจะค่อยๆ ถูกทำลาย จนไม่สามารถผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ได้เพียงพอค่ะจำเป็นต้องทานฮอร์โมนไทรอยด์สังเคราะห์เลโวไทรอกซีน เพื่อทดแทนฮอร์โมนไทรอยด์ที่ขาดไปตลอดชีวิตค่ะ กรณีที่อาจไม่ต้องกินยาตลอดชีวิต ถ้าเกิดจากภาวะขาดไอโอดีน เมื่อได้รับไอโอดีนที่เพียงพอนะคะ อาการอาจดีขึ้น และไม่จำเป็นต้องรับประทานยาอีก ถ้าเกิดจากไทรอยด์อักเสบหลังการตั้งครรภ์อาการอาจดีขึ้นเองค่ะ ภายในเวลา หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะคะ ถ้าเกิดจากการใช้ยาบางชนิดนะคะ เช่น ยาลิเธียม หรือยาลดไขมัน เมื่อหยุดยาอาการอาจกลับมาปกติได้ค่ะ ข้อ สอง ค่ะ ไฮเปอร์ไทรอยด์หรือไทรอยด์ทำงานเกิน กรณีที่ต้องกินยาตลอดชีวิต หากได้รับการรักษานะคะ ด้วยไอโอดีนกัมมันตรังสี หรือการผ่าตัดต่อมไทรอยด์ ต่อมไทรอยด์นะคะ อาจหยุดทำงานค่ะ และส่งผลนะคะทำให้เกิดภาวะไฮโปไทรอยด์ถาวร ต้องทานยาฮอร์โมนไทรอยด์ทดแทนตลอดชีวิตค่ะ กรณีที่อาจไม่ต้องกินยาตลอดชีวิต หากเป็นโรคเกรฟนะคะ และรักษาด้วยการทานยาต้านไทรอยด์ มีไทมาโซน หรือโพพิลไทโอยูราซิล หากควบคุมฮอร์โมนไทรอยด์และโรคสงบค่ะ อาจหยุดยาได้นะคะ หากเป็นไทรอยด์อักเสบชั่วคราวนะคะ จากการติดเชื้อหรือความเครียด อาการอาจหายได้เองภายใน สามถึงหก เดือนค่ะ มีคำถามเกี่ยวกับไทรอยด์อยากสอบถามเพิ่มเติม คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ